อ่ะโอเค
อ้าวมาแล้ว
มาไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะกำลังดูพระอยู่นะดิฉันก็กำลังแชร์
<laughs> เวรกรรม เอ๊ะ เออใช่
นะช่วยๆกันแชร์นะคะสำหรับ
ขอประทานอภัย
Facebook Live ตอนนี้ก็เปิดไลฟ์อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ใน YouTube นะคะช่วยๆกันแชร์หน่อยถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนนะคะที่สนใจพระเครื่องเนี่ยสามารถดูพระเครื่องกันเป็นนะคะแล้วถูกต้องใช
ใช่ ครับ อืม จะจะได้ดูเป็นนะจะได้ถูกต้องได้เดินในทางทิศทางเดียวกันนะครับหลวงพ่อจรัญนะครับเป็นใครมาจากไหนไปดูประวัติหลวงพ่อสักเล็กน้อยนะครับหลวงพ่อจรัญนั้นนะครับท่านเป็นคนสิงห์บุรีโดยตรงเลยนะครับ
่ ค่ะ ค่ะ
ท่านเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
อุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีนะครับจริงๆท่านเนี่ยเป็นไม่ธรรมดานะเป็นลูกหลานเจ้าเมืองอะ
ค่ะ อืม
นะคุณคุณคุณอาหรือคุณลุงเนี่ยเป็นถึงพญานะครับเป็นถึงท่านเจ้าพญา
อ๋อ
นะ หลวงพ่อนะครับบวชเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะนั่นหมายถึงอายุครบ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีบริบูรณ์พอดีเลยนะครับที่วัด <coughs> บวชวัดแจ้งนะครับโดยมีหลวงพ่อดีวัดแจ้งเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับเหรียญหลวงพ่อดีก็เป็นของดีที่หายากเหมือนกันอุปัชฌาย์ท่านนะครับปัจจุบันนี้ก็
ค่ะ อืม
สองสาม หมื่นนะแต่ว่า
ค่ะ
วัตถุมงคลของหลวงพ่อจรัญนั้นมาแรงแซงทางโค้งนะครับนะ
อืม
หลวงพ่อนะครับมรณภาพเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า
ค่ะ
มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับรวมอายุ แปดสิบเจ็ด ปีพรรษา หกสิบเจ็ด นะครับ
อืม
แสดงว่าไม่เคยเอ่อพอตอนท่านท่านเคยรับราชการนะ
ค่ะ
เคยเรียนตำรวจมาแล้วก็คงเบื่อทางโลกอ่ะคงเบื่อทางโลกก็เลย มาบวชนะมาบวชหนีทางโลกเข้าสู่ทางธรรมนะครับจนกระทั่งวาระสุดท้ายของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อ
ค่ะ
นะครับเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะครับโดยกำหนดจิตแบบยุบหนอพองหนอนะครับนอกจากนี้ท่านยังส่งเสริมให้พระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
อย่างพระพุทธศาสนาเนี่ยเจริญอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะไปสร้างวัดวาอารามที่ต่างประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งในเมืองไทยเราเองนะครับทางด้านงานสืบทอดพระพุทธศาสนานั้นหลวงพ่อทำไว้ได้เยอะมากนะครับปัจจุบันวัดอัมพวันนั้น มีความแบบโอ้โหทันสมัย
ขลังมาก
เรียกอ๋อใหญ่มากนะครับพระเจดีย์อะไรก็สร้างเสร็จหมดแล้วตามดำริข่องหลวงพ่อเลย
ค่ะ ใช ค่ะ
หลวงพ่อนะครับเป็นพระราชาคณะนะครับสมณศักดิ์ทางสงฆ์ สุดท้ายเกือบจะได้เป็นสมเด็จอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามรณภาพก่อน
อืม
เหลืออีกแก๊กเดียวนะครับแก๊กเดียวจะได้ขึ้นเป็นสมเด็จแล้วนะครับตำแหน่งสุดท้ายพระธรรมอ่าอันนี้เป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่สร้างใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะที่สร้างใหม่เห็นไหมสวยนะ
อืมสวยมากเลย
สวยมากๆขับรถผ่านสายเอเชียเนี่ยเราจะมองเห็นเจดีย์ใหญ่ๆนะครับ
ใช่ สิงห์บุรี
สูงตระหง่านเลย น่าจะอยู่ช่วงด่านด่านเขาเรียกว่าด่านตรงนั้นเขาเรียกว่าด่านอะไรอะ พรหมบุรี
ค่ะ
อ่าด่านพรหมบุรีพอดีเลยตรงนั้นน่ะนะครับตรงสายเอเชีย
ค่ะ อา
อ่าเราก็จะเห็นเจดีย์นะครับตั้งอยู่โอ้วิวสวยมากนะครับเห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาใครมีโอกาสนะครับทุกวันนี้ยังมีการปฏิบัติธรรมอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์
อือฮึ ค่ะ สมัยก่อนที่ยังไม่ได้มาอยู่กรุงเทพอาจารย์ เพราะว่าบ้านอยู่ลพบุรีเนาะ
อืม เคยไปไหม
ก็เคยไป แต่ว่ายังไม่เจริญขนาดนี้
อืม ครับ
นะ ยังเป็น เอ่อ เป็นโบสถ์เล็ก ๆยังไม่เจริญน่ะค่ะ
อ่า ยังไม่เจริญสมัยนี้ใช่ไหมหลวงพ่อพัฒนาไปแบบโห
เดี๋ยวนี้สิโอ้โฮ สวยมาก
ท่านเนี่ยศาลาปฏิบัติธรรมเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเนี่ยดูญาติโยมเข้าไปเนี่ยเยอะมากนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้สมัยนี้วัยรุ่นเราก็เน้นเข้าวัดนะใช่นะครับเดี๋ยวนี้เห็นหนุ่มๆสาวๆเข้าวัดกันแล้วเราแบบโอ้เขาลงโซเชียลลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออดีใจเว้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ไปปฏิบัติธรรม นะคะ เออชื่นใจเนาะอืม อืม
บางทีบางครั้งเราไม่รู้ว่าโอ้วัดนี้มีหลวงพ่อชื่อนี้ชื่อนี้ดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นการเผยแพร่กิตติคุณของหลวงพ่อคนแน่นวัดเลยสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่
นะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับทุกวันนี้ก็ยังปฏิบัติเช่นเดิมอยู่
ค่ะ ถึงแม้ว่าท่านมรณภาพไปแล้ว
ใช
ก็ยังมี่ผู้สานต่อ
ใช่ยังมีเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยยังสานต่อดำริเดิมของท่านนะครับแล้วก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยแน่นวัดเลย
นะคะ ค่ะ ค่ะ แน่นเลยค่ะ
ใช่ครับผมนะอ่ะว่ากันมาพอสมควรนะครับไปดูเหรียญรุ่นที่สองนะครับเหรียญรุ่นที่สองนั้นสร้างเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดนะห้าร้อยสิบแปดเป็นเหรียญกลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหูในตัวนะด้านหน้าเขียนไว้ชัดเจนเลยพระครูภาวนาวิสุทธ์นะครับนะสมัยนั้นนี่ยังเป็นพระครูอยู่วัดอัมพวันนะ
ค่ะ
ศิษย์สิงห์บุรีสร้างถวายเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีตอนนั้นเป็นเจ้าคณะแล้วบางคนก็เรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญเจ้าคณะ
อืม
ด้านหลังก็จะมียันนะครับจะมียันคล้ายๆยันเกราะเพชรนะครับแล้วก็มีพศบอกชัดเจน
ค่ะ
สองห้าหนึ่งแปดนะครับจุดพิจารณานะครับลำดับแรกเลยนะไปดูหูเหรียญกันก่อนหูเหรียญนะครับหูเหรียญด้านบนสุดเลยนะหูเหรียญอูมเป็นรูปโดนัทนะครับสังเกตดูดีๆนะอันนี้ผิวพรรณมันนะค่อนข้างดี perfect นะครับอันนี้มีหลายบล็อกนะมีหลายบล็อกแบ่งแยกกันตามที่บล็อกมันเริ่มแตกเริ่มชำรุดไปเรื่อยๆนะครับมีบล็อกเก้าขีดบล็อก
ค่ะ
หนึ่งจุด สองจุด สามจุดไปจนถึงห้าจุดนะครับนะแต่พื้นฐานเดียวกันนะ
อืม ค่ะ
หูเหรียญนะครับบางเหรียญเราจะเห็นรอยถากแบบนี้ที่เป็นรูปโดนัทเราจะเห็นเป็นรูปรอยถากนะครับรอยครูด
อืม ไม่เรียบเนาะ
อ่ารอยครูดอย่างเงี้ยเป็นหลุมอย่างเงี้ยบริเวณเนี้ย
ค่ะ
มีโอกาสแท้ค่อนข้างสูงเนี่ยรอยครูดตรงหูเหรียญนะจำเอาไว้นะบางบล็อกมีบางบล็อกไม่มีนะครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปยึดติดตรงนี้แต่ถ้ามีเนี่ยถือว่าเป็นพระที่มีโอกาสแท้ดูง่ายนะครับนะเสร็จแล้วมาดูกระหนกนะครับกระหนกสองฝั่งนะกระหนกยกสูงนะครับกระหนกยกสูงนะตัวเลขเป็นเลขไทยนะครับ
ค่ะ
เป็นเลขไทยกนกยกสูงนะขอบกนกนะครับมีการตกแต่งลวดลายนะครับลายด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะพลิ้วนะครับลายค่อนข้างที่จะมีเส้นขนแมวเล็กๆนะครับจะเป็นลายพลิ้วๆตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะครับมีความพิเศษนั่นก็คือ ไม่เรียบนะจะมีเม็ดผดเป็นองค์ประกอบนะครับจะมีเม็ดผดเป็นองค์ประกอบขึ้นเป็นตัวหนังสือก็คือจะเป็นจุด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 นั่นเอง
อืม ค่ะ
นะครับจะเป็นจุดตัวหนังสือสม่ำเสมอนะครับเห็นไหมครับอันนี้แสดงว่าเดินเครื่องแล้วน่าจะใช้เครื่องเดินละ
อืม
โรงงานนี้ก็ไม่ธรรมดาน่าจะมีความทันสมัยแล้วแหละในปีนั้นนะครับตัวหนังสือเป็นจุดเป็นจุดนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยพื้นผิวตึงนะครับคุณสมบัติของเหรียญปั๊มนั่นก็คือผิวตึงแล้วจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนสาดออกไป
ค่ะ
สาดเข้าหาขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้มาดูบริเวณเหนือศีรษะของหลวงพ่อนะครับเหนือศีรษะอันนี้เราไล่มาจากด้านบนก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูใบหน้านะครับด้านบนนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ซ้ายมุมซ้ายจะหลดขวาเลยเราจะเห็นหนามแหลมๆเล็กๆนะครับ
ค่ะ
โผล่เนี่ยตั้งแต่ฝั่งนี้จะหลดฝั่งขวาเลยซ้ายจะหลดขวานะครับจะมีหนามโผล่ขึ้นมาเป็นลายๆหนามเล็กๆนะครับจะปรากฏอยู่ด้านบน นะเห็นไหมจะมีติ่งคมๆยื่นออกมานะครับหน้าผากหน้าผากจะไม่มีเส้น นะจะเป็นผิวขรุขระขรุขระนะครับเนี่ยการตกแต่งช่างสกุลช่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันบางช่างเนี่ยก็ ถ่าอ่ายังไงอะจะใส่เส้นหน้าผากจะลงเส้นหน้าผากเป็นหลักใช่ไหมแต่เนี้ยจะมีผิวมะกรูดอ่าคล้ายๆผิวมะกรูดขรุขระขรุขระขรุขระ
ค่ะ ขรุขระอืม
ตกแต่งไปนะครับเส้นเกศาไม่ปรากฏนะครับแต่จะปรากฏเป็นลายหนามแทนนะครับ ไหนลองขยายใหม่ดิเมื่อกี้ <laughs> เอ
<chuckles> อ้อเนี่ยชัดชัดเลย
ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะขรุขระขรุขระนิดนึงนะครับ นะ โอเคมาทีนี้มาดูตานะครับตา
ค่ะ
ตาไม่มีเม็ดตานะครับจะเป็นหลุมลึกลงไปทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ
นะครับเป็นหลุมลึกลงไปทั้งสองฝั่งนะบอมลงไปนั่นเองนะครับเปลือกตาบนล่างต้องมีความคมนะครับต้องมีความคมชัดลึกนะครับด้านข้างๆเห็นไหมครับ ด้านข้างก็จะมีขีดนะจะมีขีดบริเวณนี้นะครับขีดวิ่งมาฝั่งนี้ก็จะมีนะครับก็จะมีขีดหนึ่งเส้นวิ่งเข้าเกือบถึงจมูกเลย
อืม
นะหนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งเส้นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีสองเส้นซ้อนเลยสองเส้นคู่
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มาดูจมูกจมูกโด่งนะครับช่างเขาก็ตกแต่งบล็อกเป็นเรื่องของเขาอะนะครับสกิดสกิดสกิดแต่ถ้าเราตะแคงดูนะครับเราจะเห็นว่าช่องระหว่างโหนกแก้ม ช่องระหว่างโหนกแก้มนะครับบริเวณเนี้ยจะมีขีดเนื้อเกิน อ่าจะมีขีดเนื้อเกินนะครับตรงปลายไม้จิ้มฟันเลยฟึบนี่นะครับคมชัดลึกอ่าต้องดูนะครับต้องดูดีๆดูชัดๆต้องตะแคงดูมองแบบนี้มองไม่เห็นนะครับพอตะแคงดูเห็นเลย
อืม ค่ะ อาจารย์ตรงจมูกนี่คือเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรือเปล่าคะที่เป็นบุ๋ม
อ่า ใช่ใช่เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับมีขีด นะมีขีดแล้วสันจมูกนะก็จะมีลวดลายเห็นไหมช่างเขาก็จะแต่งบล็อกไม่ให้มันกลืนกันนะ
ๆอื ม
ไม่ให้หน้ากลืนกับโหนกแก้มไม่ให้จมูกกลืนกับโหนกแก้มอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูบริเวณด้านล่างจมูกนะครับ บริเวณริมฝีปากด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยนะเราก็จะเห็นเส้นขนแมวนะวิ่งมาหนึ่งเส้นนะครับแล้วจะมีวิ่งออกมาจากจมูกอีกหนึ่งเส้นเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับสองเส้นสามเส้นนะครับ นะแล้วจะมีเส้นขวางหนึ่งเส้นนะ ครับในซอกนะครับในซอก ฝั่งนี้นะครับมีขีดหนึ่งขีดใช่ไหมแต่ฝั่งนี้จะมีหลายขีดนะครับเห็นไหมครับจะมีหนึ่งขีด
ค่ะ
สองขีดสามขีดนะครับจะมีเส้นขนแมวซ่อนอยู่ เห็นไหมครับเนี่ย หลายๆขีดในร่อง
อืม
นะ พยายามจดจำไว้นะครับเนี่ย ในร่องแก้มเนี่ย
แต่ขีดค่อนข้างใหญ่อยู่นะอาจารย์
ใช่ค่อนข้างใหญ่แต่คมนะครับเนี่ยเส้นคมกริบเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคมเป็นใบมีดโกนเลย ลำคอลำคอนะครับช่างเขาก็จะแต่งบล็อกมีองค์ประกอบเป็นเส้นขวาง เห็นไหม อยากจะมีขีดของขวางอยู่
อืม
นะจะมีขีดของขวางอยู่หลายๆเส้นนะครับแต่ละเส้นคมมากนะครับคมชัดลึกเลยชัดแจ๋วเลยนะครับ
ค่ะ
จีวรจีวรนะครับจีวรก็จะมีความคมนะและจีวรเส้นนี้จะแตกเสมอ นะจะมีร่องนะครับจะมีร่องร่องแล้วก็จะแตกบริเวณนี้นะครับ หัวไหล่นะ หัวไหล่ก็เช่นเดียวกันนะครับหัวไหล่ไหปลาร้าช่างเขาก็แต่งบล็อกเหมือนกันมองดูแล้วเหมือนภูเขา มองดูเป็นคลื่นเป็นคลื่นไหม
เป็นค่ะ
อ่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีเส้นขวาง นะมีเส้นขวางวิ่งนะครับวิ่งจากบริเวณนี้มาจรดบริเวณนี้หนึ่งเส้นและมีเส้นบนนะครับโค้งมาอีกหนึ่งเส้นนะครับคู่กันขนานกันมาเลยจากบริเวณปลายจีวรเลยนะครับ
ค่ะ
นะสองเส้น วิ่งมาสองเส้นคู่นี้นะครับ ปึ๊บหนึ่งเส้นบนเส้นล่างเส้นเห็นไหมครับอ่าแล้วพยายามจำเส้นคอไว้นะเส้นคอพวกนี้ต้องคมนะครับเห็นไหมครับ
อา ค่ะ
คมกิ๊บเลยนะครับถึงจะเป็นเสี้ยนหนาๆแต่มีความคม นะครับ ทีนี้มาดู มาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนหัวไหล่ หัวไหล่นะครับหัวไหล่ก็จะมีหนามเช่นเดียวกันจะมีหนามโผล่จะมีติ่งเล็กๆเป็นเสี้ยนขนแมวนะครับโผล่ขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ย บริเวณหัวไหล่จะปรากฏเนี่ย มีติ่งโผล่ขึ้นมาคล้ายๆเหมือนบนหัว
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าเราตะแคงข้างนะครับเราตะแคงข้างดูปั้งเนี่ย
มันมืด ๆ ไปนิดหนึ่งอา
มืดนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ๆ
จะมองเห็นไหม อยากให้เห็นนะเพื่อนๆจำจีวรไว้นะครับจำจีวรนะจีวรคู่นี้
อืม ค่ะ
เส้นที่สองเส้นที่สองกับเส้นที่สามนะครับริ้วจีวรอันนี้นับหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
สองสามใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราตะแคงข้างเนี่ยด้านล่างสุดนะครับ เนี่ยบริเวณสันเนี่ยเขาจะมีขีดเนื้อเกินเห็นไหม มีเส้นขนแมววิ่งมาหนึ่งเส้น
อ๋อ ค่ะ
สองเส้นค่อมเลย
ค่ะ
อ่ะสองเส้นนี้ต้องคมนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ถือเป็นจุดตายจุดหนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่าพระมันอยู่ด้านข้าง
ค่ะ
นะเวลาการถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์ทำเหรียญเนี่ยยากสองเส้นนูนนี้จำไว้นะครับนะริ้วจีวรที่สอง สองกับสามนะครับก็จะมีขีด มีขีดหนึ่งสองสามเลยนะครับ ทีนี้ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือปรับแสงนิดนึง
ค่ะ
ตัวหนังสือนะครับมีองค์ประกอบเป็นผดเหมือนที่บอกว่าตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสือจะเป็นจุดนะครับเป็นจุดไข่ปลาจุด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 เหมือนเอาเข็มจิ้มอะนะครับ
ค่ะ
ตัวหนังสืออวบล่ำอ่านได้ใจความนะครับด้านหน้าตำหนิเส้นแตกนั้นปรากฏให้เห็นน้อยมากแต่ด้านหลังนะครับเป็นเส้นที่เล็กมากยิ่งกว่านี้อีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เหมือนกันด้านหลัง
อืม ค่ะ
อ่าบางเหรียญนะครับจะมีเนื้อเกินสิ่งที่เรานับกันว่า หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนั่นก็คือรอยแตกตรงบริเวณขอบด้านหน้านะครับ
อืม
เนื้อเกิน
อาจารย์มืดไปนิดหนึ่ง
มืดไปนิดนึงใช่ไหมอ่า
ค่ะ อา โอเค
อ่าอันนี้แตกหนึ่งที่นะครับเนี่ยหนึ่งจุดไล่มาอีกหนึ่งจุดนะครับ เนี่ยที่เขาแยกกันสองจุดสามจุดหนึ่งจุดห้าจุดอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้จะมาปรากฏด้านบน
ค่ะ
นะจะมีเนี่ยเห็นไหมจะมีเนื้อเกิน
นิดหนึ่งเนาะ
นะก็จะมีเนื้อเกิน
เออมีมีจุดเดียวเหรออาจารย์
มีหลายจุดอ่ะหลายบล็อกก็คือบล็อกเขาเริ่มแตกไปเรื่อยๆนะบล็อกเขาเริ่มแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับเหรียญพวกนี้นะครับจะมีขอบในเห็นไหมครับจะมีขอบใน
เออ อ๋อ
นะด้านบนเนี่ยอาจจะตีตีแล้วตีไม่ขึ้นอ่ะอาจจะตีเลือนๆไปนิดนึงอาจจะล้มไปบ้างฝั่งนี้จะไม่ติดนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยก็เริ่มชัดแล้วเห็นไหม
อืม
ก็จะเริ่มคมขึ้นคมขึ้นคมขึ้นอ่าอันนี้บล็อกแตกนะครับบล็อกเริ่มแตกก็จะมีเนื้อเกินนะสองสองจุดละอ่า
อืม ค่ะ
เหรียญนี้น่าจะเป็นสามจุดนะเพราะมันแตกสามที่ นะครับทีนี้ไปดูด้านหลัง ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังหูเหรียญเห็นไหมถ้าหูเหรียญเรียบเก๊เลย
อืม
จำไว้นะครับหูเหรียญด้านหลังต้องเป็นผดนะ เห็นไหมครับมีผดเต็มไปหมดเลย
ถ้าเป็นมันๆ เลื่อม ๆ นี่ไม่ใช่แล้วอา
อ่าถ้าถ้าเรียบเรียบตึงๆเมื่อไหร่ก็เก๊เลย
อา
นะครับ หูเหรียญต้องเป็นผดนะครับเป็นผดคมๆแบบนี้เท่านั้นทุกบล็อกเลยอ่า เห็นไหม
ค่ะ
เหมือนเหมือนพวกผิวมะกรูดประมาณนั้นนะครับอ่าทีนี้
อา
อ่ะขยายใหม่ดิใกล้ๆหูเหรียญเนี่ยส่วนมากรอยรอยรอยเจาะหูเหรียญใช่ไหมก็จะล้นนะจะล้นเล็กน้อยนะครับล้นเล็กน้อยใกล้ๆขอบเหรียญจะมีขีดเห็นไหมครับ
ค่ะ
น่าจะมีขีดมีรอยถาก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 มีให้เห็นนะครับต้องมีให้เห็นด้านบนด้านล่างอย่างเงี้ยอ่ารอยปลิ้นนะครับรอยปลิ้นซ้ายขวาเห็นไหมครับ มีช่องว่าง โลหะก็ปลิ้นขึ้นนะครับพอมีช่องว่างก็ปลิ้นขึ้น นะ ทีนี้มาดูตัวยัน ตัวยันนะครับก็เหมือนกัน มีองค์ประกอบเป็นผดนะครับแต่แต่สิ่งที่ผมอยากให้จำจริงๆนั่นก็คือพื้นผิวตึงนะครับเหรียญนี้พื้นผิวค่อนข้างตึงด้านบนจะมีเสี้ยนเล็กๆนะครับจะมีเสี้ยนเล็กๆอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งขึ้นนะครับอันนี้วิ่งขึ้นจากเลขเจ็ดเลย
ค่ะ อืม
นะเห็นไหมวิ่งจากเลขเจ็ดวิ่งมาจะหลดนี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆเส้นจะมีหลายๆเส้น
อืม
ปรากฏอยู่ด้านบนเส้นนี้เล็กมากนะครับต้องลงกล้องเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับลงกล้องเท่านั้นเส้นพวกนี้ผมว่าถอดติดยากนะ
อืม แต่หลายเส้นเหลือเกินนะอาจารย์
มาหลายเส้นแต่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูจุดตายนะครับนอกจากหัวไหล่เมื่อกี้
นะ อืม
ขอบนอกนะครับขอบนอกขรุขระเช่นเดียวกับหูเหรียญ ขอบนอกห้ามเรียบนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ขอบนอกเห็นไหมขรุขระขรุขระ รอบเลย รอบเลยนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งบริเวณเนี้ยบริเวณนี้ก็จะมีเสี้ยนเสี้ยนหนาๆวิ่งตัวหนังสือเป็นผด
อืม
นะแล้วขอบนะครับขอบของ ตัวยันเนี่ย จะมีรอยปลิ้นนะครับคล้ายๆรอยถากเวลาเราตะแคงข้างเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
จะเป็นขีดขีดขีดเป็นบั้ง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 แทบจะทุกแทบจะทุกช่องเลย อันนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์เลย นะ นะแล้วก็จะมีเส้นนูนเห็นไหมจะมีเส้นนูนเป็นเส้นแตกเนี่ย แตก นะครับ เส้นบังคับยันพวกนี้ต้องแตกนะครับ
อืม
วิ่งเป็นทางยาวเลยอ่าอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูจุดตายนะจุดตายจุดจ่ายตังเลย
ค่ะ
เส้นนี้มันเล็กมากนะครับเพื่อนๆเห็นเส้นแตกบริเวณข้างล่างนี่ไหม
ตรงส่วนไหนอาจารย์ตรงท้ายเหรอ?
เนี่ยบริเวณยันตัวนี้เลยนะครับ
ท้ายไหม?
วิ่งทะลุมาบริเวณนี้เลย้
โอ
นะครับจะมีเส้นอยู่หนึ่งเส้นวิ่งอยู่ในพื้นนะครับไม่คล่อมเส้นยันแต่จะสอดใต้เส้นยันทะลุมาหายันตัวนี้นะครับ
ลากยาวเลย อืม ค่ะ
เนี่ยเส้นนี้จะเล็กมากแล้วก็คมมากนะครับ
อืม
ถอดติดยากอะนะครับมันเล็กจริงๆขนาดเราลงกล้องยังมองไม่เห็นเลยแล้วก็อีกหนึ่งเส้นเนี่ยด้านหน้าเลขสาม
ค่ะ
นะด้านหน้าเลขสามบริเวณนี้วิ่งมาจะหลดทะลุมาเกือบถึงเลขห้าเลยนะครับเนี่ยทะลุมาบริเวณนี้เลยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นจุดจ่ายตังค์ถ้าสองเส้นนี้ไม่ติดก็
ค่ะ
ยากอ่ะ ผมว่าติดยากนะ <laughs> ติดยากเพราะตัวจริงเส้นเส้นพวกนี้มันเล็กมากนะครับเรามองเหรียญรุ่นนี้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีรอยแตกรอยอะไรที่ไหนเลยแต่เส้นสองเส้นเนี่ย
อืม
เล็กมาก ต้องตะแคงเหรียญดูเลยนะครับบางทีต้องต้องตะแคงดูกับแดดแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราลงกล้องเนี่ยมองเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ มีจุดนี้คือจ่ายตังค์ได้เลย
นะครับ ใช่เสี้ยนที่พื้นแล้วก็ที่หัวไหล่อย่าลืมหัวไหล่ด้านข้างเมื่อกี้สองขีดนะครับจากจีวรเส้นที่สองกับเส้นที่สาม
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับนั่นแหละ จุดจ่ายตังเลย นะเห็นไหมเห็นเสี้ยนไหมเสี้ยนพวกนี้จะคมคมแล้วเล็กมากนะครับพยายามดูธรรมชาติเหรียญเนี่ยดูรอยแตกตามสันเนี่ยเห็นไหม
อืม
สันมันจะมีรอยแตกปูดๆอย่างเงี้ย เหมือนบางคนถามว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมดูเหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นแรกดูเก๊ตลอดเลย
อืม อา
ก็ขอบเหรียญพี่มันไม่มีเส้นแตกอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เห็นไหม มันไม่มีแตกอย่างเงี้ยเหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นแรกนี่ขอบด้านหน้าเนี่ยโอ้โหมีรอยแตกแบบ
ค่ะ
เยอะอ่ะอืม
อืม
นั่นแหละมันก็เป็นทริคเราไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปจำเยอะ <laughs> จำเยอะแล้วเดี๋ยวปวดหูเออเดี๋ยวงง
เดี๋ยวงง <chuckles>
ดูธรรมพยายามดูธรรมชาติเอาว่าเหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์อะไรตรงไหนแค่ไหนยังไงแค่นั้นเองง่ายๆ
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ไปดูตัวตัดนะก่อนจบนะครับ
อืม ได้ค่ะ
ตัวตัดตัดแล้วขาดเลยนะครับตัวตัดเห็นไหม
ค่ะ
บางส่วนก็จะจะให้เห็นรอยครูดบ้างนะครับแต่
อืม
จะเหลือเห็นไหมฉีกขาดไปข้างล่างแล้วก็จะปรากฏรอยครูด ปรากฏรอยครูดบางส่วนก็จะมองไม่เห็นเนื่องจากว่าฉีกขาดไปเลย
อืม
น่าเห็นไหมอย่างนี้มองไม่เห็นละ
ค่ะ อาจารย์อย่างงี้สีเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ?
ถ้าถ้าถ้าโดนสัมผัสมากๆนะครับทองแดงมันก็ผิวรมดำมันก็จะหลุดอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะอันนี้เราพยายามจับจับขอบแล้วนะอืมแต่เหรียญนี้ค่อนข้างสวยเกือบเกือบจะสวยนะครับแต่ไม่ไม่ไม่เต็มร้อย
ค่ะ
นะดูไม่ยากจริงๆดูไม่ยากนะครับเนี่ยพยายามจำช่องไฟนะครับช่องไฟด้านบนน่ะ ด้านบนใกล้ๆหูเหรียญทั้งสองฝั่งนะครับช่องไฟพวกนี้จะมีความถี่ความห่างเนี่ยเห็นไหม เหมือนสองเส้นอย่างเงี้ยเว้นช่องไฟมาหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นนะครับลองเทียบดูถ้ามันตรงกับเหรียญนี้แท้เลยตัวตัดเข้าใจว่าน่าจะมีตัวเดียว
อืม ค่ะ
นะเนื่องจากว่าพระเนี่ยทำไม่เยอะนะครับทำไม่ไม่น่าจะเยอะเพียงแต่ว่าการชุบแข็งก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบเขาก็เริ่มแตกไปเรื่อยๆนะจากปั๊มแรกๆไม่แตกอย่างเงี้ยพอปั๊มไปปั๊มไปมันก็เริ่มแตก
อ๋อ ค่ะ อ้อ
นะผมว่ามีไม่น่าจะเกินพันสองพันเหรียญน่ะ น่าจะน้อยอ่ะ เพราะ ในเว็บก็เจอน้อยเหลือเกิน
อืม
พยายามดูสันคอเหรียญสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
แค่นั้นเองดูช่องไฟและที่หัวไหล่นะครับหัวไหล่กับเลขสามนะเลขสามเลขห้าเลขห้าด้านหลังนะ
อืม อืม
เนี่ยจำช่องไฟพวกนี้ให้ดี นะครับ
ตัดขาดอะนะ ใช่ไหมอันนี้
นะตัดแล้วขาดไปเลยนะเหรียญนี้นะครับสวยๆก็
ค่ะ
หล่นมาเหลือประมาณสักสี่ห้าพัน
ที่อาจารย์ถืออยู่นี่กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้จมูกนิดหน่อยเกือบเกือบร้อยละประมาณเก้าสิบห้า
ความสภาพอะค่ะ เกือบร้อยแล้ว ติดตรงไหนอีกอะคะอาจารย์
นะเก้าสิบห้าผิวเปิดไง
อ๋อ ผิวผิวตรงจมูกเหรอ
ผิวเปิด อ่าตรงจมูกเอยตรงขอบอย่างเงี้ยขอบสันขอบแต่ว่าพื้นบริเวณพื้นกับอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างค่อนข้างที่จะสวย
อ๋อ อาจารย์ตรงนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมองแล้วตรงคิ้วนี่ถือว่าผิวเปิดไหม
เปิดคิ้วก็เปิดเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อืม
อ่ะจมูกคิ้วอย่างเงี้ยเวลาไปประกวดเราจะแพ้เขา
ค่ะอาจารย์ผิวเปิดอย่างนี้แต่ว่าคือ
อืม
คือมันไม่ได้ถูกให้ ให้ยังไงอะ รูดให้มันเป็น
ไม่ไม่ไม่ลื่นไง
อ่า
อ่าไม่ได้ผ่านการใช้เพียงแต่ว่าโดนสัมผัส
นั่นน่ะ ค่ะ อ๋อ
นะอาจจะโดนจับจับหน้าจับหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเพราะปกติคนที่เขาหวงจริงๆอย่างผมอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมพยายามจับขอบเหรียญหรือไม่ก็จับหูเหรียญ
อ๋อ
จะมีความระมัดระวังในการจับนะครับบางทีเจ้าของเดิมอาจจะจับไป
ค่ะ อืมใคร
อย่างเงี้ยใช้มือจับโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
เอาจริงๆอาจารย์ ใครไม่มีความรู้จริงๆนะ
อืม
อย่างหนูไม่มีความรู้มาก แต่ก่อนเนี้ยก่อนที่จะมาจัดรายการก็ไม่รู้เราก็จับหมดอะ
อืม อืมใช่
จับทุกส่วนอะ
บางคนจับนี่เราตกใจเลยสมัยก่อนนี่ไปนั่งรับพระใช่ป่ะบางทีเห็นน้องๆเขาจับพระบอกเฮ้ยมันจะไปจับพระกันอย่างนี้ดิ <laughs> จับจับกำไว้อย่างนี้เราบอกไม่ได้เราต้องถ้าถ้าเขามีกล่องมีอะไรเงี้ยเราต้อง
ค่ะ อา เหรอ อ๋อ
ถือไว้อย่างนี้เป็นการดีที่สุด
มีหลักในการจับอืม
นะบางทีไปงานประกวดไปอะไรเงี้ยเราดูพระเราก็จะดูพร้อมกล่องเลยจะดูแค่นั้นเอง
อ๋อต้องอย่างนี้เลยนะ
การประกวดเนี่ยเราดูแค่เก๊แท้ก่อน
อา
ตอนนั่งรับพระแค่นั้นอย่างอื่นว่ากันทีหลังความสวยงาม
อ๋อ ค่ะ
นะครับคนที่ก็เป็นจริงๆเขาจะถนอมมากเขาจะจับเขาจะอะไรเงี้ยเขาจะระวังมากนะอย่างเงี้ย
อ๋อ เห็นไหม เห็นไหม
เขาเรียกว่าคนรักพระ
เออ คนรักพระ แล้วถ้าเกิดใครไม่มีประสบการณ์อย่างอาจารย์เนี่ยนะคะ
อืม
อาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องวิธีการดูแลพระเนี่ยดูแลยังไงนะคะ
อืม อืม
โดยเฉพาะพระเครื่องเนี่ยไม่ให้มันสึกนะคะ
ครับ
หรือว่าไม่ให้เปอร์เซ็นต์มันต่ำลงจาก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ใช่ต้องทนุถนอมต้องคงรักษาไว้นะครับยิ่ง
นะคะ ใช่ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเราก็ยิ่งเกินร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีผลมันมีผลต่อราคาไปซื้อพระบางบ้านเนี่ยโอ้โหเจ้าของพระแพ็คไว้อย่างดีเลย
ค่ะ อา
ใส่กล่องใส่ช่องบางคนใส่แฟ้มแต่ใส่แฟ้มในส่วนใหญ่ผมไม่แนะนำเนื่องจากว่า
ค่ะ ทำไมอะอาจารย์
นานๆวันเข้าเนี่ยแฟ้มน้ำมันมันออก
อ๋อ
พวกน้ำยาเคมีพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันมีปฏิกิริยาทำลายเหรียญบางเหรียญเนี่ยมีสนิมเขียวๆขึ้นโอ้โหเรียบร้อยเลยถ้าไปเจอชื้นเจออะไร
อ๋อ อ๋อไอ้สนิมเขียวๆนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ครับพวกนี้มันกัดผิวพระสนิมเขียวสนิมแดงเนี่ยกัดเข้าไปถึงเนื้อพระเลย
อืม เข้าใจว่าสนิมเขียวๆเนี่ยนึกว่าจะทำให้รู้สึกว่าเออเป็นพระเก่าหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่นอกจากพระกรุพระกรุบางกรุอย่างเงี้ยที่เขามีพวกสนิมเขียวๆพวกทวาพวกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไปล้างของเขาไม่ได้
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
ต้องให้เขาซึ้งอย่างนั้นเลยนะ
อืม โอเคนะคะ
<laughs> ใช่อ่ะ
อ่ะ
เบรกหน้าพูดคุยกันเตรียมคำถามให้พร้อมนะครับ
เตรียมคำถาม นะคะ
เป็นถ้าจดได้ยิ่งดีจดได้ยิ่งดีจะได้ไม่ต้องเออลืม
<laughs> ไอ้ที่สำคัญ
ผมจะถามอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอืม
โทรมาแล้วปิดเสียง
ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับขอความกรุณานิดนึงปิดเสียงทีวี
อ่า นะคะแล้ว คุยกันแค่โทรศัพท์จะได้รู้เรื่องนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ